สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Stationery Cafe Channel นะคะ คลิปนี้นะคะแนนจะมารีวิวนี่ค่ะ เป็นเทมเพลตทำปฏิทินนะคะ Calendar Template ของยี่ห้อ Midori ค่ะ เจ้าเดิม ญี่ปุ่นเรียก Calendar Template นะคะ ก็คือมีออกมา 3 ขนาด และก่อนที่เราจะรีวิวนะคะ ขอแวะเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่ง มีสิ่งนี้ค่ะ Instagram นะคะ มาเจอกันที่ Instagram ฝากติดตามด้วยนะคะ นี่ Instagram ค่ะ @stationery.cafe นะคะ มีจุดตรงกลางด้วยนะ แล้วก็จะเจอกันบ่อยมากขึ้น เนาะค่ะ กลับมาเรื่องเทมเพลตดีกว่าเนาะ เทมเพลตออกมา 3 ขนาดละ เพิ่งออกเลยตอนนี้น่าจะวางตามชั้นโปรโมท อาจจะเป็นตู้โปรโมทของเขาอะนะ เป็นมี 3 ขนาดค่ะ มี S M L S นะคะ พอจะเดาขนาดที่แนนถือได้เนาะ ว่ามันจะประมาณขนาดไหนนะคะ นี่ S นะคะ S ประมาณ อันนี้ปากกาโคเรโต นี่แค่นี้เอง S นะคะ S นะคะ แล้วก็ M ประมาณครึ่งปากกาเนาะ แล้วก็ L ใหญ่สุดนะคะ ประมาณนี้ ส่วนขนาดมันก็จะเป็นเขียนเป็นช่องเพจวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ใช่ไหม Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday Saturday แล้วก็ Sunday นี่ยังพูดได้อยู่นะคะ แต่ว่าอันใหญ่สุดเขาจะมีเทมเพลตเส้นนั่นด้วยอ่ะ เดือนให้ด้วยนะ January February นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เป็นเส้นตรงนี้ขีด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 อย่างนี้ให้เลย ให้เราเป็นตารางปฏิทิน ให้เราทำพวก Diary หรือไม่ก็พวก log ทั้งหลายแหล่ แล้วก็พวก Habit Tracker เนาะ มันจะมีตัวอย่าง เขาก็เขียนเป็นไอเดียให้เรานิดนึงนะคะ จะเป็นแบบเป็นคิโรกุประมาณว่าเป็นสถิติ เราจะเก็บสถิติอะไรของเรา แล้วก็จดเป็นโค้ดไปเหมือนพวกแบบโค้ด bujo หรือโค้ดที่เราแบบตั้งขึ้นมาเองว่า นี่มันมีสี่เหลี่ยมวงกลมสามเหลี่ยมเป็นเพจอย่างนี้ให้ด้วยใช่ไหมก็ประมาณว่าสามเหลี่ยมสีชมพูแปลว่าเราวันนี้เราวิ่ง นี่เขาเขียนไว้ ถ้าสามเหลี่ยมสีเหลืองแปลว่าวันนี้เราได้อ่านหนังสือ หรือสามเหลี่ยมสีฟ้าวันนี้เราได้ออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายอะไรประมาณนี้ สีส้มแปลว่าเราไปยิม สีเขียวแปลว่าเราไปโยคะอะไรประมาณนี้ สีชมพู เอ้ย ลายดอกสีชมพูนี้แปลว่าเราไปกินชานมไข่มุกมาอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ส่วนวันนี้เนี่ยจะมาแกะอันนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวมันจะยาวไป นั่นแหละ แนนจะเลือกแกะ สมุดที่แนนจะใช้เนี่ย แนนใช้ประจำ แนนมีเล่มนี้ อาจจะเห็นแนนใช้รีวิวบ่อยเนาะ เพราะแนนมีเล่มนี้ เป็นแคมปัสของผู้ใหญ่นะคะ ของโคคุโย แคมปัสผู้ใหญ่เขาเรียกว่าอะไร โอโตนะ แคมปัส คือสมุดแคมปัส เป็นปกตัวปกสีดำนะ แล้วก็เป็นเส้นตารางแบบนี้นะคะ ถ้าเทียบขนาดแล้ว ถ้าอันนี้ก็จะใหญ่ไป แต่มันก็แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดีย หนึ่งหน้าหนึ่งเรื่องอะไรประมาณนี้ก็โอเคหนึ่งหน้าหนึ่งเดือนก็โอเคอยู่นะคะ หรือไม่ก็ ถ้าอัน นี้ก็จะเล็กไปเนาะ แต่ว่าก็4เล่ม4เดือน อะไรประมาณเนี้ยแล้วแต่เราจะใช้เลยเราว่าเล่มอันนี้สำหรับ2เดือนก็โอเคอยู่นะ จะได้ไม่เล็กไป เพราะว่าแนนเป็นคนลายมือบอกตามตรงลายมือไม่สวยนะคะ จะเขียนแล้วมันจะยุ่งยุ่งหน่อย เพราะฉะนั้นแนนว่าแนนต้องเขียนอันใหญ่หน่อย เพราะใช่ว่า แบบ แค่อันเล็กเขียนแค่วันที่ตัวเลขมันก็น่าจะเต็มแล้วเนาะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูชัดๆทุกคน อันนี้คือไซส์ S นะคะ ไซส์เล็กสุดนะคะ ก็คือ นี่ไงเขายังเขียนอยู่เลยว่าตัวอย่างที่เขาใช้คือ work out log <laughs> work out log ว่าไปยิมไปโยคะไป work out ที่ไหนบ้างก็เป็น log ของเขาไปเนาะ ก็โอเคก็จะเป็นแค่วันที่แล้วเราก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ หนึ่ง หน้า มี work out log ไปยิม แล้วก็ไปเขาเรียกว่าอะไร อันนึงเป็น ของกินละกัน <laughs> ว่าเรากินอะไรบ้าง เนาะถ้าสำหรับคนที่ diet อยู่นะว่าเกินกี่แคลอรี่วันนี้เราทานเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็เป็น อ่านหนังสือละกัน อ่านเป็น hobby log ก็ดีนะ วันนี้เขียนไดอารี่กับอ่านหนังสือแล้วหรือยัง อะไรประมาณนี้เนาะอีกอันนึงก็อาจจะเป็น study ก็ได้นะวันนี้ถ้าใครเรียนเปียโนอยู่ก็ study สอนวันนี้สอนเปียโนยัง วันนี้ <laughs> เรียนอะไรอะวันนี้อ่านวิทย์กายภาพยังอะไรประมาณนี้เนาะได้อยู่เนาะ <laughs> อ่านวิชาสังคมหรือยังอะไรอย่างนี้ อ๋อท่องศัพท์หรือยังก็ได้เนาะหน้าหนึ่งมี4เรื่องอะไรประมาณเนี้ย ก็ได้อยู่นะคะ และอีกเล่มหนึ่งที่แนนจะใช้ประจำมันก็จะมีเล่มนี้นะคะ เป็นสมุดโลบานขนาด L โลบาน pocket โลลูบาน pocket นะคะของ Delfonics นะ ข้างในมันก็จะเป็นเส้นตารางเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นสมุดสีดูสีมันต่างกัน อันนี้สีครีมนะคะ ก็เหมือนกันเราว่าเดี๋ยวเรารีวิวขนาดนี้ก่อนละกันเนาะ เพราะเดี๋ยวถ้าเล็กไปเดี๋ยวเราเขียนเดี๋ยวมองไม่เห็นกันเนาะ อันใหญ่ก็ย้ายใหญ่เนาะหน้าหนึ่งตูมเลย <laughs> เอาเป็นว่าแนนจะแกะอันนี้นะคะ แกะอันนี้นะ เป็นขนาด M นะคะ ที่แนนกำลังถืออยู่ ขนาด M ตัวอย่างของเขาก็แบบเขาเขียนไว้ว่ามีคิโมจิโนคิโรกุ นี่ ดู YouTube อันนี้อาจจะได้ศัพท์ภาษาญี่ปุ่นไปด้วยนะเนี่ย คิโมจิโนกิโรกุมันแปลว่า บันทึกความรู้สึกของเรานะคะ เช่น นี่ไงสีชมพูก็ว่า good สีเขียวก็ว่าเรา relax สีม่วง เอ้ย สีฟ้าฟ้าก็แบบว่าเหนื่อยอะไรประมาณนี้เนาะ แบบวันจันทร์เหนื่อยแต่วันจันทร์เลยอะไรประมาณเนี้ย ก็เป็นการ track ความรู้สึกของเราก็ดีนะ เราจะได้รู้ว่า นะ ผู้หญิงเนาะช่วงไหนเราปี๊ดเมื่อไหร่อะไรประมาณนี้เนาะ ช่วงไหนเราแบบหงุดหงิด เราก็จะได้รู้ <laughs> จะได้รู้ตัวนะคะ หรือข้างหลังเนี่ยเขาเขียนเป็น running คิโรกุ คิโรกุแปลว่าจดสถิติ แปลว่า running วันนี้เราวิ่งแล้วยังอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ข้างๆเนี่ย ไอ้ตัว template มันมีสี่เหลี่ยมด้วยใช่ไหม สี่เหลี่ยมเราทำเป็น check box ก็ได้ check box นะคะ <laughs> โอเค ได้อยู่เนาะ แกะเลยนะคะ นี่มันเป็น แล้วมันเป็น template มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ โลหะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรโลหะเหรอ เป็นสีทองทองด้วยอะดูหรูมากเลยนะคะ อ๋อเขาเขียนเตือนไว้ด้วยนะ ใช้หัวปากกา 0.5 เล็ก ตั้งแต่ 0.5 เล็กๆลงไป ต่ำกว่า 0.5 นะคะ ไม่งั้นมันจะใหญ่เกินอะไรประมาณนี้ เพราะว่ารูช่องของ template เขาจะ ทำมา support สำหรับ 0.5 และน้อยกว่า 0.5 นะ และ อะไรนะ แกะไม่ออก แล้วก็อยากจะบอกว่านี้เป็นตัวขายเขาเลยนะ ตรงด้านหลังของ template เขาอะค่ะ เขา coating ด้วยอะไรนะ กันลื่นอะ คือข้างหน้าเขาปิ๊งแวบใช่ไหมลื่นอะไรประมาณนี้ แต่อันข้างหลังเนี่ย ตรงแท่นหลังที่เราจะแปะกับกระดาษอะ มันไม่ลื่นด้วยนะเธอ มันไม่ลื่นด้วยนะคะ <laughs> ทุกคน เรียกเธอเฉยเลย อ่ะ เดี๋ยวจะวางให้ดูเราไม่ได้โม้นะ ไอ้นี่วางปื๊ดปื๊ดปื๊ด อันนี้คือด้าน แนนวาง ด้านหน้าที่เป็นวิงวิงนะคะ ลื่นลื่น นี่พอกลับอีกด้านหนึ่งที่เป็นว่าเราจะเขียนแล้วนะ นี่มันไม่ลื่น <laughs> ก็คือซึเบริโตเมะประมาณว่ากันไว้ว่าสมมติเราวางแล้วเวลาเราขีดแล้วเดี๋ยวมัน เมื่อเวลาขีดเส้นบรรทัดแล้วมันปี๊ดไปอ่ะ มันจะแบบรู้สึก ขาดใจของทุกคนใช่ไหม นั่นแหละค่ะ อันนี้แนนว่าโอเคใช้ดี แบบ เขย่าจนกล้องสั่น โอเคต่อเลยนะคะ ไอ้ปากกาที่แนนจะใช้วันนี้ก็คือเป็น Energel หัวสีชมพูนี่หัว 0.5 สีฟ้าเนี่ยหัว 0.3 ที่แนนใช้ประจำ เดี๋ยวจะเขียนเลยนะ เดี๋ยวจะเขียนเลยใช้ 0.3 ก่อนละกันที่แนนใช้ประจำว่าเราจะขีดแล้วเส้นมันจะบางในขนาดไหนตรงขนาดไหนนะ ขีดเลยนะคะ ก็นี่ตั้งแต่ปึ๊บ แป๊บ <laughs> ลืมเอาที่รอง เพราะว่าข้างหลังมันเป็นมีปกด้วยล่ะมันจะโอเค นี่นะคะ แล้วก็เส้นของวันแรกใช่ไหม เส้นของสัปดาห์แรกอะ เส้นเดือนหนึ่งมีกี่สัปดาห์นะ 1 2 3 4 5 แนนจะทำเดือนกรกฎาคมเดือนนี้นะคะ ของปีนี้ทำเป็นตัวอย่างนะ ปี 2024 นะคะ เดือนกรกฎาคมเดือน 7 เดือน 7 มีกี่ 3 4 ก็มี 5 บรรทัดพอดีเลยเนาะ ทำถึงอันนี้เนาะ เดี๋ยวงง เดี๋ยวงง อาจจะเงียบไปนิดนึงใช้สมาธินะคะ แต่ว่ามา แอบคุยกันนิดนึง อึ๊บ นี่นะคะ แล้วก็ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ เริ่มวันจันทร์กันเนาะ โอ้ ขออภัยตกหลุม สักพักแล้วน่าจะชินมือเนาะ อย่าว่ากันนะคะ <laughs> F แต่ว่าถ้าใครแบบไม่ได้ชอบฟอนต์อันนี้นะ ก็ไม่ต้องใช้ก็ได้เนาะ แล้วก็เขียนของเราไป อุ๊ย ก็สวยอยู่นะ ดูสิ อ๋อ <laughs> ลืมซูมให้ทุกคนดู นี่ค่ะที่แนนเขียนเมื่อกี้ใช้ปากกา 0.3 สวยเชียว ที่บอกว่าแนนเมื่อกี้แนนบอกภาษาอังกฤษแนนเขียนตกหลุมหน่อยก็ได้อยู่นะ นี่ สวยเลยค่ะ ตรงเป๊ะ สวยอยู่นะ <laughs> ตกใจ เห็นไหมขนาดแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้ ใช้ครั้งแรก ใช้ครั้งแรก ต่อไปนะคะ บรรทัดที่2เนี่ย ไออันที่2ที่แนนจะลองเขียนคือใช้ ปากกา 0.5 ใช้ 0.5 อันนี้นะคะ เรามาเขียนด้วยกันเลย แต่อันนี้อาจจะเร็วหน่อยนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะยาวไปเนาะ คลิปเรา เดี๋ยวทุกคนจะ เอ๊ะ เหงา ไม่ได้คุยอะไรต่อ ถ้าจะคุยตอนนี้ก็คือตอนนี้ประเทศญี่ปุ่นอากาศร้อนมากเลย ที่จริงเดือน7เขายังเป็นเดือน6 ปลายเดือน6 ต้นเดือน7เขาจะเป็น เขายังไม่ประกาศจบฤดูฝนเลยนะ ญี่ปุ่นเขาจะชอบมีแบบประกาศหมดฤดูฝนอะไรเงี้ยค่ะ นี่ยังไม่ขึ้น ยังไม่ประกาศหมดฤดูฝนเลย แต่มันแบบ ร้อนแบบ ประกาศเตือน ให้ระวัง heat stroke แล้วอะ heat stroke ภาษาญี่ปุ่นคือ เน็ตจูโช ไปอยู่ตากแดดนานๆ โรงเรียนอนุบาล โรงเรียน นั่น โรงเรียนอนุบาลกับประถมก็ไม่ให้ออกไปวิ่งเล่นตอนเช้ากับตอนเที่ยง แล้วก็ตอนเย็นด้วย อ้าว ทั้งวันให้อยู่แต่ในตึกอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เส้นใหญ่หน่อย พูดถึงเส้นใหญ่แล้วคิดถึงเส้นใหญ่ลูกชิ้นเลยเนาะ นี่เส้นใหญ่หน่อย โอเค ได้อยู่นะคะ ก็นี่ อันนี้ 0.3 เดี๋ยวเขียนให้ดู อันนี้ใช้ 0.3 อันนี้ใช้ 0.5 ก็จะเส้นเข้มเส้นเล็กประมาณนี้ด้วยกันนะคะ แล้วเราก็เขียน พอมาถึงจุดนี้เราก็เขียนวันที่ของเราเองได้เลยอะไรประมาณนี้ เช่นวันจันทร์ วันจันทร์วันที่สมมตินะคะ สมมติเดือน วันจันทร์วันที่1วันที่1 วันที่2 วันที่3 วันที่4 อะไรก็ว่าไป ก็เขียนได้เลย แล้วก็เราก็จะสมมติเราก็ตั้ง ก็เรียกว่าอะไรนะ ตั้งโค้ดของเราเองเหรอ ว่าสีชมพูมันคืออะไรใช่ไหม สี อันนี้แนนใช้คุเรทาเกะนะคะ Clean Color Dot นี่ สีฟ้าคืออะไรสมมตินะ อันนี้ที่แนนเลือกคือ แนนเลือกสีเข้มหน่อยนึงนะคะ เพราะว่าเป็นวิดีโอจะได้เห็นชัด นี่ ประมาณนี้ แล้วก็บอกเลยว่าเราเป็นสีชมพูแปลว่าโย ไปเล่นโยคะละกันนะ สีฟ้าคือ running แล้วก็สมมุตินะคะ <laughs> อึ๊บ อึ๊บ ประมาณนี้ แล้วสีวันนี้เราไป running ตรงนี้วันที่3 อะไรประมาณนี้ แล้วก็ track กันสนุกเลย ก็ได้อยู่นะ หรือว่าตรง เทมเพลตอันนี้ค่ะ เทมเพลตที่มาด้วยมันมีสี่เหลี่ยมให้ด้วยนะ ทำเป็น checkbox ก็ได้ checkbox มี2ไซส์ หรือว่าอยากจะระบายสี เป็น สมมุตินะ เราจะปรับเปลี่ยน สมมุติถ้าเราจะแต่งอะไรนะ แต่งไดอารี่เราสมมุติว่าเราใช้ปากกา เอาสีนี้ละกัน สมมุติเราใช้ตัวเลขวันที่เป็น 44 นะคะ สมมุตินะคะ เอาวันที่ 14 15 สมมุตินะ แล้วเราก็จะเอาเป็นเทมตัววงกลมละกันเนาะ วงกลมนี้แปลว่าเราได้ สมมติเราได้เช็คอะไรสักอย่างไปแล้วเนาะ วงกลมนี้คือเราได้กิน <laughs> ชาบูละกัน <laughs> ก็อย่างนี้ก็ได้นะ นี่ก็สวยอยู่นะคะทุกคน ถ้าเราใช้ปากกา ตัวถ้าเราใช้ตัวเลขตัววันที่เลขเนี่ยเป็นสีสีแล้วเราก็ใช้ตัว template อันวงกลมเนี่ยระบายสีทับก็ได้ นะคะ พอได้อยู่เนาะทุกคนแล้วก็ตรงนี้เรียงถ้าเราจับ แนวตั้งนะ ถ้าเราจับแนวตั้งวางเรียงๆกันอย่างเงี้ยมันก็เป็น check box ได้เนาะ เดี๋ยวเขียนให้ดูสมมติเอา check box ตัวใหญ่หน่อยละกัน นี่ มันเป็นแผ่น ที่ template ที่ค่อนข้างหนาเหมือนกันนะ คือบางทีแบบถ้า template แบบบางๆหน่อยบางทีปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดแล้วปรึ๊ดออกไปคิดออกไหมอ่ะเคยเจอไหมปัญหาเนี้ยเวลาแบบไม้บรรทัดเป็นรูวาดวงกลมแล้วมันก็แป๋วไปไหนก็ไม่รู้อันนี้เนี่ยเรียงเป็น check box สวยๆได้ข้างๆเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ที่จะรีวิววันนี้ <laughs> ทุกคนพอเข้าใจเนาะ พอได้อยู่เนาะ สรุปคือ คุ้มค่าต่อราคาที่ใช้นะ เพราะมันมีกันลื่นด้วยเนาะที่แนนดีใจที่แนนแบบว่าประทับใจมากก็คือมีกันลื่นด้วยแหละ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ได้ใช้แน่นอน ค่อนข้างจะดีสำหรับคนที่แนนเคยบอกไว้ว่าปีหน้าเนี่ยปีหน้าแนนไม่ได้สั่งซื้อ เขาเรียกว่าอะไรสมุดไดอารี่ของปีหน้าละปกติแนนจะใช้ จีบุนเทโจแต่ปีหน้าแนนว่าแนนจะแอบเลิกใช้จีบุนเทโจอยากลองใช้อย่างอื่นแต่ว่าก็เลยอยากจะลองใช้สมุดอย่างเงี้ยโล่งๆมาแล้วเราแต่งไดอารี่เอง นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูถ้าแต่งไดถ้าจะเป็นคือ บอกตามตรงแม่บ้าน อย่างแนน ไม่ได้แบบว่ามี เขาเรียกว่าไม่ได้มีกิจกรรมเยอะขนาดนั้นอะไรประมาณนี้จะแบบต้องเขียน จีบุญทุกวันมันก็จะแบบดูโล่งๆเพราะว่ามันไม่มีไง จีบุญเราก็จะเหงาๆแนนก็เลยว่าจะซื้ออย่างเงี้ยมาใช้ก็เลยเนี่ยก็ลองดูก็โอเคอยู่นะถ้าเขียนวันที่เราก็ สมมติเขียนวันที่ข้างบน สมมตินะคะอันนี้ละกัน อันนี้นะสมมติเขียนวันที่เล็กหน่อย1 2 3 4 5 6 7อย่างเงี้ย วันที่1ถึงวันที่7แค่นี้แนนว่าแนนก็เขียนพอเนาะเพราะว่า เดี๋ยวนี้เราก็เป็นโค้ดหมดแล้วเนาะสมมติลูกคนโตแนนชื่อ แนน ลูกคนโตแนนชื่อตัว K ละกันแนนก็เป็นโค้ดตัว K อย่างเงี้ย ตัว K ทำอะไรเรียน สอบ ดนตรี อะไรประมาณนี้ก็เป็น mark ไปเนาะ จำได้อยู่แล้วนี่ว่าเรียน ดนตรีทุกๆวันจันทร์ กี่โมงอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ได้อยู่นะเดี๋ยวก็จะมารีวิวต่อละกันว่ามันน่าจะใช้ดีขนาดไหนเนาะ เราก็ปาดได้ด้วยเนาะเพราะมันก็ไม่ได้แบบว่าแคบมากเนาะ เพราะมันก็มีแค่นี้ทั้งอาทิตย์ หรือไม่ก็วันนี้7 8 9วันที่สมมติเลข2ตัววันที่11 12วันนี้ลูกสาวตัววาย ไปแคมป์ถึงวันนี้ ก็โอเคอยู่นะ กับ15นาฬิกา ก็สะดวกดี เนาะอันนี้คือเป็นยังเป็นเขาเรียกว่ายังเป็นแผนแนนยังไม่สรุปกับตัวเองว่าจะใช้ได้ไหมนะแต่แนนว่าประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้มี อะไรนะ <laughs> ไม่ได้มีกิจกรรมเยอะที่ต้องจดแต่ถ้ามีกิจกรรมเยอะต้องจดก็ใช้อันใหญ่สุดก็ได้ ก็เขียนได้ดีขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะมีที่ว่างให้ลูก2คนก็2บรรทัดก็ยังพอได้อยู่ อะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน ขอบคุณมากค่ะที่แวะมาดูรีวิวกันวันนี้นะคะสรุป ประทับใจ เชียร์ว่าต้อง ไม่ถึง <laughs> จะแบบว่าต้องมีก็ เชียร์ละกันว่าซื้อแล้วก็ไม่ได้แบบว่า เอ้ยซื้อมาทำไมอะไรแบบเนี้ย <laughs> ซื้อมาต้องได้ใช้นะคะทุกคนทุกคนต้องใช้นะคะอันนี้ไง นี่ เหมือนที่แนนบอกเลยวันถ้าอันใหญ่สุดเนี่ยมันเป็น schedule ได้นะเป็น monthly ได้นี่ไงวันที่1มี lunch วันที่3ก็ไป lunch กับใครก็ไม่รู้วันที่9มีโยคะ ลืมไปว่า ลืมให้กล้องดูนะคะนี่ไง อันนี้คือ template ที่อันที่ใหญ่ที่สุดนะคะเนี่ยเขาแบบเป็นวันที่แล้วก็เป็น โยเตของเขาเป็นอะไรนะเป็นกิจกรรมที่เขาต้องมี เนาะนี่ไง อันที่วันที่13เราก็ซื้อตั๋ว ticket วันที่27ถึง31ไปภูเขาอะไรประมาณนี้เนาะ <laughs> ได้อยู่เนาะประมาณนี้ค่ะทุกคนขอบคุณมากนะคะที่ดูกันถึงจนจบเนาะถ้าชอบอะไรยังไงหรือว่า ติชมได้นะคุณแนนพูดเร็วไปหน่อยหรือเปล่าหรือว่า แนนพูดผิดอะไรอย่างนี้อย่าว่ากันนะ <laughs> ติชมกันได้นะคะแต่แบบซอฟๆ <laughs> ขอบคุณมากค่ะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ